พื้นห้องน้ำที่บ้านใครชอบมีคราบน้ำคราบสกปรกดำๆเกาะฝังแน่นอยู่ที่พื้นแบบนี้บ้าง ให้เอา3สิ่งนี้ผสมกันแล้วนำมาขัด คราบสกปรกที่เกาะอยู่ก็หลุดออกง่ายมากเลยค่ะ ไม่ต้องออกแรงขัดให้เหนื่อยเลย และก็ไม่ต้องใช้น้ำยาขัดห้องน้ำด้วย ขั้นตอนในการทำนั้นก็ง่ายแสนง่าย ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Jayhiw ก็มีเคล็ดลับดีๆในการทำความสะอาดพื้นห้องน้ำแบบง่ายๆ มาฝากทุกคนค่ะ วิธีที่จะพาทำในวันนี้ เราไม่ต้องไปเสียเงินซื้อน้ำยาขัดห้องน้ำมาใช้เลยนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มทำส่วนผสม Jayhiw จะถ่ายให้ทุกคนดูก่อนนะคะ คราบสกปรกเหล่านี้เกาะฝังแน่นมานาน2เดือนกว่าแล้วค่ะ โซนนี้ Jayhiw ไม่ได้ขัดเลย เพราะจะนำมาทดลองกับส่วนผสมที่เราจะนำมาขัดพื้นในวันนี้ค่ะ Jayhiw จะนำสกอตไบรท์กับผงซักฟอกมาขัดให้ดูก่อนนะคะ หากเราใช้แค่ผงซักฟอกขัดพื้นห้องน้ำเพียงอย่างเดียว คราบสกปรกคราบดำๆที่เกาะฝังแน่นเหล่านี้ก็ยังไม่หลุดออกไปค่ะ Jayhiw ใช้เป็นผงซักฟอกสูตรน้ำนะคะ ขัดวนอยู่หลายที คราบดำๆก็ไม่หลุดออกไป แค่จางลงอย่างเดียวค่ะ วิธีที่จะพาทำในวันนี้ หลายๆคนก็อาจจะยังไม่เคยรู้ว่าเราสามารถนำ3อย่างนี้มาผสมกัน แล้วนำมาขัดพื้นใช้แทนน้ำยาขัดพื้นได้ค่ะ คราบสกปรก คราบดำๆก็หลุดออกง่ายเช่นกัน เราไปเตรียมส่วนผสมกันเลย ของที่จะใช้ในวันนี้ก็มีผงซักฟอก ใครจะใช้เป็นแบบผง หรือว่าใช้เป็นสูตรน้ำเหมือน Jayhiw ก็ได้นะคะ เบกกิ้งโซดา 2 ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็ใส่ผงซักฟอกลงไปได้เลยค่ะ ของ Jayhiw เลือกใช้เป็นสูตรน้ำ มากน้อยขึ้นอยู่ตามปริมาณขนาดห้องน้ำของที่บ้านตัวเองนะคะ ของ Jayhiw คราบเกาะฝังแน่นเยอะ แล้วก็ฝังแน่นมานาน ก็จะใช้เยอะหน่อยค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำลงไปนิดนึง อย่าใส่น้ำเยอะนะคะ เดี๋ยวไม่เข้มข้น แล้วก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากัน จากนั้นนำเกลือ 1 ช้อนชาลงมาใส่ แล้วก็คนให้เกลือละลายอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อเกลือละลายดีแล้ว เราก็นำไปขัดพื้นได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากที่เรานำส่วนผสมที่ทำไว้ตะกี้นี้มาขัดพื้น คราบดำๆ คราบสกปรก จะหลุดออกหมดไหม ใครที่มีสกอตไบรท์ใหญ่กว่านี้ก็นำมาใช้ขัดได้เลยค่ะ ก็จะทำให้เราขัดได้ง่ายแล้วก็เสร็จได้เร็วยิ่งขึ้น ขัดซ้ำๆไปมาเพียงไม่กี่ที คราบดำๆที่เกาะอยู่ก็เริ่มหลุดออกหมดแล้ว ไม่ต้องไปซื้อน้ำยาขัดห้องน้ำมาใช้เลยค่ะ สำหรับอัตราส่วนในการทำแนะนำให้ทำครั้งต่อครั้งนะคะ จะไม่แนะนำให้ทำเก็บไว้นานๆแล้วนำมาใช้ พื้นห้องน้ำสะอาดขาวจั๊วะเลยค่ะทุกคน ผิดกับตอนแรกเลยใช่ไหม เดี๋ยว Jayhiw จะขอเปลี่ยนไปใช้สกอตไบรท์แบบนึงค่ะ จะได้ขัดได้เร็วยิ่งขึ้น สกอตไบรท์อันนี้เล็กไป ส่วนผสมที่เราทำไว้ตะกี้นี้ นอกจากจะนำมาใช้ขัดพื้นห้องน้ำได้แล้ว ก็ยังสามารถใช้ขัดอ่างล้างหน้า กำแพงต่างๆ หรือว่าใช้ขัดโถส้วมก็ได้ค่ะ ทุกคนดูตรงนี้นะคะ ที่นิ้ว Jayhiw ชี้ มีคราบดำๆเกาะอยู่ นำแปรงมาขัดเพียงไม่กี่ที คราบดำๆก็หลุดออกไปแล้วค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหม ไม่ต้องออกแรงขัดให้เหนื่อยเลย เมื่อขัดจนทั่วจนสะอาดตามที่เราต้องการแล้ว ก็ล้างน้ำเปล่าออกได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ชอบเคล็ดลับดีๆที่ Jayhiw นำมาฝากในวันนี้กันไหม และหากใครคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ ก็อย่าลืมแชร์บอกต่อให้คนที่คุณรัก ได้รู้วิธีการนำเอาส่วนผสมที่หาได้ง่ายๆในบ้านในห้องครัว มาใช้แทนน้ำยาขัดห้องน้ำกันด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อน้ำยาขัดห้องน้ำกันค่ะ ฝากกดติดตามช่อง Jayhiw chillver กันด้วยนะคะ และรอบหน้า Jayhiw จะมีสิ่งดีๆอะไรมาฝากทุกคนอีก จะได้ไม่พลาดชมกันค่ะ ก่อนจบคลิป Jayhiw จะพาไปดูผลลัพธ์กันค่ะ ว่าหลังจากที่ขัดเสร็จแล้ว Jayhiw ได้นำน้ำมาราดลงพื้น คราบสกปรกก็หลุดออกไปหมดแล้วค่ะ เดี๋ยว Jayhiw จะถ่ายให้ดูใกล้ๆนะคะ ว่าตรงพื้นกระเบื้องแต่ละแผ่นไม่มีคราบน้ำดำๆเกาะอยู่เลยค่ะ พื้นสะอาดมากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็สะอาดนานด้วย 1 เดือนก็ยังสะอาดนะคะ ใครยังจำตรงนี้ได้บ้างคะ ตรงนี้เป็นจุดที่ Jayhiw ชี้ให้ดูก่อนที่เราจะขัดพื้น พอหลังจากขัดเสร็จพื้นสะอาดเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมีรูปนิ่งตอนที่พื้นเริ่มแห้งให้ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรูปนิ่งกันค่ะ ว่าหลังจากที่พื้นเริ่มแห้งแล้ว จะสะอาดแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันค่ะ Jayhiw ถ่ายให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะทุกคน พื้นห้องน้ำสะอาดแล้วค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย